บูทแคมป์ต้องเดือด
บูทแคมป์ดิไปดิ
อ่ะ โดดแล้วเหรอ
ตึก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 
ตึกไหนวะ
ตึกเนี้ยตึกเนี้ย
โอ้โห ดูคน
ลงได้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  มีคนปะตึกเนี้ย
เฮ้ยไม่มีปืน
ไม่มีตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ไอ้แม็กสู้ๆแม็ก เฮ้ยไอ้แม็กฆ่ามัน
เออเออ
โคตรเก่งไอ้เหี้ย ยาปะวะ ไม่มีแม็ก
ข้างไม่มีว่ะมีแต่ยาน้ำอ่ะ
ชิบหายละ
เฮ้ยมีคนเปลี่ยนกระสุน
กู อย่าโลก
อย่า
โลกละไอ้แม็ก
เฮ้ยไปเลิกไปเลิกไปเลิกจะหลอนไปหมดแล้ว เฮ้ยอยากไปเอาปืนว่ะตรงกลางแมปอ่ะ
นี่ยา ปั๊มยาก่อน
เฮ้ย
ข้างๆเรามีเหรอ
มี
ใจเย็นดิแม็กใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วมาแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านขวาขวาบ้านขวา
นี่เหรอ
เออบ้านขวาเนี่ย
สวย เอาฆ่ามัน
มีกระสุนป่าวะ
ระเบิดบาเลยเฮีย มี
Nope. เฮ้ย หน้าเราหน้าเรา
ใช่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 
เอาเอ้ย บ้านหน้าบ้านหน้ามีแต่อย่าสู้มันเลยไม่มีสโคป
โอ้แม็กกูแตก
แตก
Louder please. Speak louder please.
Can you speak English please?
Yes.
น้องคุยดิ
เขาถามว่าพูดอังกฤษได้ไหม
ใช่ใช่
มั่วเออ
ตอบ yes สิครับ
Yeah. <clears throat> เออ where you come from?
I come from Thailand.
เออตอแหล
เชี่ย
No, I come from North America in Washington DC.
โอ้
Yes.
คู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 
What's cool? Cool?
เอาจริงเลยพี่อยากเกิดเรียนที่อเมริกาด้วยเท่มาก
What do you mean?
ตอนผมเลย PUBG ฮะ
What do you mean?
Again,
What do you mean?
เออ live in Thailand.
ไม่คิดปวด หัวไว้สัส
I need you speak louder.
เออ speak louder louder louder
อ๋อ Okay, sorry, sorry.
Get your microphone. Close your mouth.
What?
ให้มึงเอาไมค์ของมึงเข้ามาใกล้ปาก
แม่งเชื่อด้วยว่ากูเป็นคนต่าง
เออ
ชาติอ่ะ
How old are you ไอชี้เล่นลิ้นนะไอฝรั่งเล่นลิ้นนะไอสัตว์
เชื่อได้เหรอวะ
น้อง
Happy New Year.
มันเชื่อได้เหรอวะ
เงียบไปแล้วอ่ะ
มันเชื่อได้
ลงสคูลดีกว่าพี่ว่า
Where are you going?
เออสคูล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 
สู้
Okay.
มันเชื่อด้วยเหรอวะ
เชื่อดิสำเนียงกูอะเนาะ
โอ้โห
คิดว่าฝรั่งคนนี้จะโหดไหมน้อง
ไอ้ฝรั่งคนนี้
อาจจะก็ได้นะ เพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่พี่เขาเล่น
โคตรโง่เลย
PUBG Steam มาก่อนแล้วไง
เออ ใช่
เฮ้ยยัดเค
ไม่ครับเขาอาจจะแบบ อ่อนเลยก็ได้แบบอ่อนนูบอะนูบ
What the
ต้องวิ่งไปสินะ โอ้โหไปเหงา
กูยังร่อนล่มอยู่เลยไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว หลบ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 เฮ้ยในบ้านมีคนอ่ะ
I see enemy.
Okay,
ปั่น
where enemy spot?
ในบ้านในบ้าน
น้องน้องมัน กำลังจะข้ามรั้วมา
That's a lot of damage.
เอ้ยคนลงไอ้
ไหน เนี่ยวะ
บนเขานู่นน่ะ
SLR แดก SLR
That's a lot of damage.
มันเป็นอะไรวะ อุ้ย โอ้โหเกือบตาย
Okay, I follow you. Be careful.
I flashing.
บ้านหน้าสองตัว
Flashbang in here. Be careful.
บนเขา
โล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 
บนเขาก็มีนะ
อ้ายไอ้เหี้ยแม่ง
อุ้ย
ไม่ขึ้นตามกู
ไม่มียาแล้วอ่ะ ไปละเจอกัน ไม่มียา
That's a lot of damage.
เนี่ยเสียงคาไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ น่ะได้ยินป่ะเฮ้ยได้ไงได้ไง
เดี๋ยวเจนย่องไปย่องไปย่ เข้าไป อีโอ้โหไอ้แม็ก
เอ้า
หีเข้ม
โอ้
WK หีเข้ม
แทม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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หยิบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง